เครื่องแกงใต้นะครับ เราจะเน้น เป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชน พี่น้องชาวบ้านในกลุ่มครับ เสร็จจากสวนเสร็จจากไร่ก็มาร่วมทำพริกแกงกับเรา เขาสามารถนำขมิ้นตะไคร้ที่เขาปลูกเนี่ยมาส่งขายกับเรา แล้วก็สร้างอาชีพให้เขาอีกทางหนึ่ง สวัสดีครับ ธนบดีเจ้จูครับ ประธานวิสาหกิจชุมชน บ้านอาหารใต้เบอร์หนึ่ง อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงครับ พัฒนาโดยคนในชุมชน ก็สำหรับบ้านอาหารใต้เบอร์หนึ่งนะครับ ก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 2537 นะครับ จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยก็ทำกันในครอบครัวครับ เริ่มจากรุ่นของแม่ แล้วก็พวกเรานี่เป็นรุ่นที่2ครับ ก็เป็นการรวมกลุ่มของพี่น้อง ใกล้เคียงข้างบ้านนะครับ เสร็จจากสวน เสร็จจากไร่ แล้วก็ มาร่วมกันทำพริกแกง พี่น้อง ข้างๆครับ เขาสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการปลูกขมิ้น การปลูกตะไคร้ แล้วก็มาช่วยในส่วนของงานเวิร์กช็อปกิจกรรมต่างๆของกลุ่มนะครับเขาก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาเราก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆครับ มาขึ้นทะเบียนโอท็อปแล้วก็มาพัฒนากับพัฒนาชุมชนหน่วยงานภาครัฐ ขอมาตรฐานอย.มปช ฮาลาล เข้าสู่การคัดสรรดาวครับของจังหวัดพัทลุง เราก็ได้ 5 ดาวใน 3 ผลิตภัณฑ์นะครับ ก็มีเครื่องแกงใต้ แกงไตปลาแห้ง แล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของอาหารใต้เบอร์หนึ่งครับ เราจะมีเครื่องแกงใต้ เครื่องแกงพริก เครื่องแกงกะทิ เครื่องแกงส้ม มีประเภทน้ำพริกนะครับ ก็มี แกงไตปลาแห้ง น้ำพริกกุ้งเสียบ กุ้งสามน้ำของจังหวัดพัทลุงนะครับ น้ำพริกต่างๆ เป็นชุดน้ำพริกคลารสน้ำพริกแมงดา น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกกุ้งนรก แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์เป็นน้ำปลาหวานกุ้งแห้งกุ้งสามน้ำอีกตัวนะครับ ในส่วนของเครื่องแกงใต้นะครับ เครื่องแกงพริกนะครับ เราอยากนำเสนอว่าเครื่องแกงพริกของเราเนี่ยครับ มีส่วนผสมที่แตกต่างจากที่อื่น เราใช้พริกเหลืองพัทลุง แล้วก็พริกไทยดำพื้นเมืองจากจังหวัดพัทลุงครับ จะมีรสชาติเผ็ดร้อนมากกว่า แล้วก็ช่วยในการดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ และเพิ่มความกลมกล่อมของอาหารมากขึ้น ในจังหวัดพัทลุงนะครับ มีการปลูกพริกเหลืองพัทลุงหรือว่าพริกไก่ชัยบุรีเป็นจำนวนมาก ในพื้นที่ บ้านเขาครามนะครับ เป็นแหล่งปลูกพริก แล้วก็แหล่งปลูกขมิ้น เรามองว่าวัตถุดิบในพื้นที่ มันมีความสำคัญ เราก็เลยให้ในกลุ่มครับ มีการส่งเสริมการปลูกพริกเหลืองพัทลุง มีการปลูกขมิ้น แล้วก็ต่อยอดการปลูกพริกไทยดำพื้นเมืองของจังหวัดพัทลุงครับ ทำให้ชุมชนเรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ พี่น้องชาวบ้านในกลุ่มครับ เสร็จจากสวนเสร็จจากไร่ก็มาร่วมทำพริกแกงกับเราเป็นแหล่งสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชน การตลาดนะครับ ตอนนี้เราก็ส่งขายทั่วประเทศทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ ส่วนหนึ่งตอนนี้ที่เรากำลัง ทำอยู่ครับ จะเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนเกษตรสร้างสรรค์ทั้งในส่วนของบ้านอาหารใต้เบอร์หนึ่งและกลุ่มศรีนาคาโมเดล สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมีอาหารแนะนำนะครับ แกงส้มปลากระพง ของปักใต้นะครับ ก็จะมีผักพื้นบ้าน แกงกับเครื่องแกงส้มบ้านอาหารใต้เบอร์หนึ่ง เราอยากจะบอกว่าเครื่องแกงส้มของเราเนี่ยพิเศษกว่าที่อื่น เพราะว่าเครื่องแกงส้มเนี่ย เราเน้นเรื่องความเผ็ดสีสันที่สวยรสชาติจัดจ้านนะครับ เป็นสูตรดั้งเดิมของที่บ้านนะครับ เครื่องแกงส้มของบ้านอาหารใต้เบอร์หนึ่งนะครับ เรามีรสชาติที่เด็ดแล้วก็มีความอร่อย สำหรับบ้านอาหารใต้เบอร์หนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัทลุงที่ร่วมขับเคลื่อนมากับชุมชน แล้วก็วิสาหกิจชุมชน ให้ความรู้เรื่องการตลาดต่างๆครับ ไม่ว่าทางออนไลน์หรือว่าทางออฟไลน์ครับ เรามีผลิตภัณฑ์เครื่องแกงใต้น้ำพริกต่างๆกะปิ ก็ เบอร์โทรนะครับ 0875703635 Facebook นะครับ เบอร์หนึ่งเมืองลุงของฝากจากพัทลุง สำหรับท่านใดที่ต้องการเวิร์กช็อปนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ กลุ่มของเรายินดีบริการนะครับ ขอบคุณครับ